สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับปุ้ยปิยสมากิระสัทธานนท์นะคะ วันนี้ตั้งหัวข้อว่า ออกกำลังกายมาแบบว่า โอ้โห ทำทุกทาง เข้าฟิตเนสก็แล้ว เข้ายิมก็แล้ว อดอาหารก็แล้ว <laughs> อะไรก็แล้วใช่ไหม น้ำหนักยังไม่ลดสักทีใช่ไหมคะ และทีนี้สุขภาพร่างกายเราดีขึ้นไหม ในการอดอาหาร ในการใช้ยาลดความอ้วนนะคะ ดีขึ้นไหม ไม่ดีใช่ไหมนะ อาการของคนที่ไม่มีโปรตีนนะทุกคน เขาก็จะแบบว่า โอ้โห เพลียง่าย ผิวแห้ง ผมร่วง ฟันเล็บกระดูกไม่แข็งแรงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าสมมติว่าสายออกกำลังกายนะ ถ้าเราเป็นสายออกกำลังกายอะ เราจะรู้ว่าตัวเองอะ เฮ้ย ตรงนี้ยังไม่กระชับเลย เราต้องเล่นตัวนี้เยอะๆ ตรงนี้ขายังเบียดอยู่ ต้องเล่นตัวนี้เยอะๆ แต่เล่นไปเล่นมา อ้าว ทำไมมันไม่ลงอะ ทำไมมันไม่กระชับล่ะ เพราะอะไรรู้ป่ะทุกคน หนึ่งในนั้นอาจจะ หนึ่งในวิถีชีวิตเราอะ อาจจะยังไม่ได้เปลี่ยนพฤติกรรมการกินนะคะ เรายังกินหวานอยู่ เรายังกินอาหารที่มีโซเดียมอยู่ เรายังขาดสารอาหารอยู่ ทำไมถึงขาดสารอาหาร เราคิดว่า เฮ้ย เราอยากลดหุ่นเร็วๆอะ เราก็ต้องอดอาหารอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ออกกำลังกายเยอะๆ ซึ่งเยอะๆเนี่ย คำว่าเยอะๆของคนเราไม่เท่ากันนะ แต่ถ้าจะให้เห็นผลคือ 40 นาทีนะคะทุกคน แต่ปุ้ยอะไม่สามารถที่จะทำได้ในทุกวัน ในทุกเช้าเย็นอะไรอย่างเงี้ย อย่างวันเนี้ยเช้าเนี่ยก็ไม่ได้ออกกำลังกาย เพราะว่าตื่นสาย ตื่นประมาณตี 5:30 ตื่นตี 5:30 ก็มาสวดมนต์ สวดมนต์รีดผ้า ปั่นผ้าแห้งไปตากผ้าอะไรเงี้ย ก็คือได้แต่ทำงานบ้าง แต่ถ้าให้ออกกำลังกายเป็นจริงเป็นจังเนี่ย ไม่สามารถเลย กลางค่ำกลางคืนก็เรามีลูกเล็กไง ที่เราต้องคอยออกไปพาลูกไปซื้อกับข้าว พาลูกไปซื้อขนมเล่นกับลูกดูแลลูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ยิ่งเรียนออนไลน์ยิ่งมีการบ้านเนาะ ก็ต้องอยู่กับลูก เอาเวลาเนี่ยไปให้กับลูก แต่ถ้าใครที่มีเวลาออกกำลังกายได้อะ ออกนะคะ ปุ้ยอะอยากได้ออกกำลังกายมาก อย่างเมื่อคืนก็นอน 5 ทุ่ม กว่าจะเสร็จอะไรเสร็จ กว่าจะรีดผ้า ไอ้กว่าจะสวดมนต์เสร็จอะไรเสร็จเนี่ย ปกติถ้ามีเวลานะ ปุ้ยก็จะกิ้งลูกกลิ้งนะ ปุ้ยจะมีลูกกลิ้งอยู่อันหนึ่ง ปุ้ยก็จะใช้กลิ้งเอานะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เล็กๆน้อยๆ 5 นาที 10 นาทีออกเถิดนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าด้วยความที่ให้เลือดเราอะมีความหมุนเวียนสูบฉีดนะคะ ให้มันขึ้นไปเลี้ยงสมองบ้าง ไม่ให้ผมร่วง เข้ามาเลี้ยงลูกตาบ้าง ไม่ให้แบบว่าตาแบบว่าตาบอดตาใสอะไรอย่างเงี้ยทุกคน เมื่อวานไปฟังมา โอ้ยน่าอันตรายเนาะ ตาบอดอันตรายนะคะ พวกเบาหวานขึ้นตาอันตรายมากนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นถ้าใครที่คิดว่า เฮ้ย ฉันยังไม่แข็งแรงเลย ฉันยังออกกำลังกายไม่ไหวหรอกเหนื่อย 5 นาที 10 นาทีฉันก็เหนื่อยนะคะ ลองหาตัวช่วยดีๆ ที่ทำให้เราอะมีพละกำลังในการออกกำลังกายได้ดีมากขึ้นนะคะ ลองหาตัวช่วยดีๆนะ นะคะ เซิร์ชหาเลยอะไรที่มันเหมาะกับเรา บางคนชอบโปรตีนชง บางคนชอบโปรตีนแคปซูล ง่ายง่ายสะดวกสบายอะไรอย่างเงี้ย อย่างเมื่อเช้าว่าปุ้ยกินกาแฟกับ คอลลาเจนเอนไซม์ไปแล้วนะคะ แล้วก็น้ำหยดไปแล้วนะ ตอนสวดมนต์เช้าแต่ว่าไม่ได้ถ่ายรูปหรอกนะคะ แล้วก็ไม่ได้ไปสวดไม่ได้ไปใส่บาตรด้วยตื่นสายนะคะ วันนี้ก็จะมากินอาหารเสริมให้ดูนะคะ เม็ดสีม่วง อาหารเสริมตัวนี้ช่วยอะไรปุ้ยบ้าง เมื่อวานไลฟ์สดมีคนทักปุ้ยว่าพี่ปุ้ยหนูเห็นพี่ปุ้ยอะไกลๆอะหูพี่ปุ้ยสวยขึ้นเยอะมากโอ้ยสวย100 เมตรสวย100 เมตรนะคะ เนี่ยเห็นไหมเขาเห็นเราอะ เขาเห็นเราสวยขึ้นดูดีขึ้นนะคะสุขภาพแข็งแรงขึ้น ไม่ป่วยง่ายนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยสั่งโปรตีนมาหน้าเฟส1ซองนะคะพรุ่งนี้โปรตีน1ซองโอ้โหจัดไปสุดยอดมากนะคะ อยากให้ได้ทานต่อเนื่องเพื่ออะไรเพื่อสุขภาพของเราเองทานต่อเนื่องเพื่ออะไรไม่ใช่เพื่อที่ปุ้ยจะได้590ในทุกครั้งที่เขากิน เพื่อสุขภาพของตัวเราเองเพื่อความที่เรามีความแข็งแรงโปรตีนเนี่ยก็คือโอ้โห ทุกอย่างของร่างกายนะคะบางคนไม่เข้าใจคิดว่าทานเนื้อสัตว์ก็คือโปรตีนใช่ค่ะโปรสัตว์อะไร <laughs> โปรตีนเนื้อสัตว์ โปรตีนเนื้อสัตว์ก็จะมีไขมันร่วมด้วยนะคะบางทีก็จะอาจจะเป็นไปสะสมให้เป็นมะเร็งเอยนะเป็นเนื้องอกเอยอะไรอย่างเงี้ยก็ดูดีๆถ้าจะทานเนื้อสัตว์ที่มีโปรตีนจริงๆก็คืออย่าแบบอกไก่เลยอะไรอย่างเงี้ยถ้าแบบว่าทานได้นะอกไก่ปั่นอะไรอยากให้มีกล้ามเนื้ออันนี้คือจะมาเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้เรานะคะแต่ปุ้ยไม่ถนัดสายนั้น <laughs> ปุ้ยไม่ชอบกินไก่ไม่ค่อยชอบกินเนื้อสัตว์ปุ้ยจะไปชอบกินปลาหมึกอะไรเงี้ยแต่ว่าปลาหมึกอะอาหารทะเลอะถ้ากินมากๆอะมันจะทำให้เราอะปวดตามข้อตามกระดูกนะ
แต่แม่ไม่ได้กินหรอก
อันนี้ศึกษามาแล้วนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าในแพทย์เปลี่ยนโชคได้พูดเอาไว้ถ้าเรากินอาหารทะเลเยอะๆโอ้แดดมันส่องกระตา <laughs> แดดมันส่องลูกตานะคะนั่งหน้าบ้านเมื่อกี้แดดมันไม่แรงไงตอนนี้แดดมันแบบสะท้อน น้องกินโปรตีนไหมลูก เบาเสียงให้แม่หน่อย แม่ไลฟ์สดอยู่ กินโปรตีนไหมไม่กินน้องไม่กินโปรตีนนะคะถามว่าเด็กทานได้ไหมเด็กทานได้เด็กทานได้จะช่วยในเรื่องอะไรช่วยในเรื่องความจำสมองนะคะจะมีกรดอะมิโน18ชนิดที่เข้าไปช่วยเสริมสร้างสมองให้มีความจำมากขึ้นให้ ตื่นตัวทุกคนให้มีพลังงานแบบเฮ้ยอยากเรียนออนไลน์มากฉันพร้อมมากฉันอยากเรียนออนไลน์มากอันเนี้ยจริงๆมีนะคะเพราะว่าเขาจะมีกรด เดี๋ยวนะอ่านก่อน กรดไกลซีนจะช่วยเป็นพลังงานช่วยให้รู้สึกมีพลังไกลซีนน่ะนะคะแล้วก็เรื่องของอิสทีดีนจะช่วยให้ประสาทดีขึ้นนะคะแล้วก็ช่วยลดความเครียดนะคะถ้าลูกใครเครียดนะจับโปรตีนยัดปากเลยนะลูกจะอารมณ์ดีขึ้นมาทันที
จับโปรตีนยัดปาก
เมื่อเช้าก็เครียดให้แม่นะคะไม่รู้เป็นอะไรนะคะแล้วก็บอสปุ๋ยนะเรื่องอาร์จินีนนะจะทำให้แผลหายเร็วบอสปุ๋ยนะคะพี่ ฮันนา โอ้โห เฟี้ยวเงาะนะคะ ทานกาแฟไหม ไม่ทาน วันนี้ลูกไม่ทานกาแฟนะคะ ลูกชายทานกาแฟได้เพราะว่าไม่มีคาเฟอีนนะ มีแค่ กลิ่นกาแฟ สวัสดีค่ะ คุณแม่ สวัสดีค่ะนะคะ ก็จะมีแค่กลิ่นมาก ใช่ เพราะว่ามีอาหารเสริมดีๆ กินแล้วสวยขึ้นนะคะ ใครที่เห็นปุ้ยก่อนที่จะมาเจอโปรตีนตัวนี้นะคะ เห็นปุ้ยก่อนหน้านั้น <laughs> แทบจะอาบแล้วค่ะ <laughs> นะคะ ใครที่เห็นปุ้ยก่อนที่จะมาเจอโปรตีนตัวนี้ ก็คือปุ้ยกินโปรตีนตัวนี้มา 1 ปีแล้วนะ ก่อนใครที่เห็นปุ้ยเมื่อก่อนโหดำดำแล้วก็สิวขึ้นแล้วก็ตัวแบบออกข้างๆนะคะ บางยังไงไม่รู้บางออกข้างๆ ตัวหนา ตัวหนานะคะ ปุ้ยเป็นคนตัวหนา แต่มองข้างนอกเนี่ยน่าจะเสื้อผ้าซ่อนรูป จะเป็นคนแบบว่าเหมือนคนผอม คนหุ่นดีคนสูง ปุ้ยจะได้เปรียบคือว่าปุ้ยสูงก็เลยดูไม่อ้วน แต่จริงๆแล้วซ่อนรูปมาก กระโปรงแน่นทุกตัว ตอนนี้ไม่แน่นแล้วนะ ขนาดไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย เพราะว่าเรามีตัวช่วยดีๆ แต่ปุ้ยจะอาศัยเรื่องของการทำงานบ้านเดินไปเดินมาใช้พลังงานด้วยการที่ว่าเดินไปเดินมาขยับร่างกาย เดินขึ้นบันไดตึกชั้น2ชั้น3อะไรนี้ก็เดินก็จะช่วยในเรื่องของพวกนี้ได้นะคะ แต่ถ้าให้มาเน้นออกกำลังกายไม่ได้แบบ ไม่ได้มีเวลาว่างประมาณนั้น แต่ถ้ามีเวลาว่างก็จะทำนะคะ มีเวลาว่างก็จะทำ เพราะว่าการออกกำลังกายคือสิ่งที่ดีต่อสุขภาพมากๆ ช่วยในเรื่องร่างกายแข็งแรงระบบ เลือดหมุนเวียนใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราจะต้องแก้เรื่องโรคภัยไข้เจ็บเรื่องสุขภาพ ให้เราอะที่ต้นเหตุด้วยการแบบการกินอาหารที่ดีมีคุณประโยชน์มีคุณภาพนะคะ ซึ่ง มีคนถามปุ้ยว่ากินโปรตีนกี่เม็ดถึงจะได้150กรัม ให้มันเพียงพอต่อปริมาณในร่างกายเรา สมมติว่าน้ำหนักเราเท่านี้ควรกินโปรตีนให้เป็น2เท่าของน้ำหนักเราอะไรอย่างนี้ ซึ่งถ้าแคปซูลของปุ้ยเนี่ย ถ้า1แคปซูลของปุ้ยเนี่ย มันจะได้ 500-600 กรัมนะ มันจะมีปริมาณ 500-600 กรัมนะคะ นายแพทย์เปี่ยมโชคบอกแล้วว่า1แคปซูลของเราอะจะได้ 500-600 กรัม ทีนี้ถ้า150 กรัมต่อวันเนี่ยอาจจะเป็นของเนื้อสัตว์นะคะ เนื้อสัตว์ที่เราทานขึ้นมา แต่เนื้อสัตว์เนี่ยมันจะมีไขมันติดมาด้วย แล้วกว่าจะทำงานให้ร่างกายเรา กว่าจะทำงานเป็นโปรตีนให้ร่างกายเราเข้าไปปุ๊บ เข้าไปสะสมในร่างกายปุ๊บ เราเคี้ยวละเอียดไหม บางทีเราเคี้ยวไม่ละเอียด บางทีกินไม่ถึง แต่เราคิดว่าเรากินเนื้อสัตว์แล้วแหละ กินอกไก่แล้วแหละ กินปลาแล้วแหละ กินไข่แล้วแหละ เราคิดว่าเนี่ยเราเอาโปรตีนเข้าร่างกายแล้ว แต่กว่าจะไปรอน้ำย่อยออกมา กว่าจะย่อย กว่าจะแปลงร่างเป็นกรดอะมิโน กว่าจะทำงาน กว่าจะมาเปลี่ยนเป็นพลังงาน กว่าจะไปเผาผลาญให้เป็นกล้ามเนื้อ โอ้โห หลายขั้นตอนเป็นชั่วโมงหรือเปล่า แต่โปรตีนของปุ้ยเนี่ยเอามาเปรียบเทียบกับโปรตีนเนื้อสัตว์ไม่ได้ เพราะว่าโปรตีนของปุ้ยอะนะโปรตีนถั่วของปุ้ยอะ คือกินเข้าไปปุ๊บนะเป็นแคปซูลใช่ไหมแคปซูลอะมันจะละลายได้ง่ายมากๆปุ้ยเคยเอามาอมในปากแล้วไม่ถึง5นาทีแตกแล้วละลายแล้วนะคะก็พอแตกพอละลายปุ๊บถั่วก็จะทำงานเข้าไปตามร่างกายต่างๆสำหรับคนที่มีโรคภัยไข้เจ็บเยอะก็จะไปซ่อมแซมให้เต็มก่อน สมมติว่า ร่างกายเราอะ เป็นสนิมสัก 5% ถั่วก็จะเข้าไปเติมเต็มก่อนวันนี้เหลือ 4% และพรุ่งนี้เหลือ 3% เนี่ยเขาจะไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอให้เต็ม 5% ให้เต็ม 100% ปุ๊บทีนี้ก็จะไปทำงานให้เราแล้วจะไปเรื่องเสริมสร้างเรื่องเลือดให้ดีขึ้นเสริมสร้างเรื่องกระเพาะอาหารกระเพาะอักเสบกรดไหลเยื้องไหลย้อนรูมาตอยอะไรนะ ประสาททับเส้นเนี่ยเขาจะค่อยๆทำงานของเขาเขาจะไปแยกตัวทำงานให้สุขภาพร่างกายดีขึ้น นะคะเพราะฉะนั้นถ้าอยากแข็งแรงขึ้นอย่าใจร้อนต้องใจร่มๆนะคะใจร่มๆแล้วก็ทานอย่างต่อเนื่องจะเห็นผลแต่ถ้า1แคปซูลไม่เห็นผลเกิดจากอะไรเกิดจาก1คุณอาจจะไม่ได้ลดของหวาน2ไม่ได้ออกกำลังกาย3ทานไม่ต่อเนื่อง4ใจร้อนนะคะเพราะฉะนั้นถ้าอยากลดจริงๆอ่ะต้อง อยากให้ฟังคำแนะนำของ แม่ค้าว่าเอ้ยอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะแต่ถ้าไม่สามารถจะทำตามได้ก็ไม่ลดไม่เห็นผลนะคะเพราะว่าของเรามันก็ต้องมีวิธีการกินใช่ไหมถ้ากินเลยแบบปกติอย่างแม่ปุ้ยแม่ปุ้ยเนี่ยเขาก็ยังฟังอยู่ก็ยังฟังเรื่องของแม่ปุ้ยจะชอบกินคาราบาวแดงเนาะทีนี้ปุ้ยก็บอกว่าเฮ้ยแม่อย่ากินนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันจะไม่ดีต่อสุขภาพแม่แล้วก็จะทำให้แม่แบบว่ายังปวดข้อปวดกระดูกอีกด้วยแม่ก็เชื่อทีนี้แม่ก็ดีขึ้นนะคะต้องขอบคุณแม่ที่ว่าแม่เชื่ออะไรอย่างเงี้ยนะเอาล่ะเสร็จยังลูก เมาส์เสร็จแล้วเมาส์เสร็จแล้วเดี๋ยวขอบคุณทุกการรับชมนะเดี๋ยวปุ้ยไปทำงานก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อ่ะจิ้มไม่ไป